สวัสดีค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ ดรอรจรี ณ ตะกั่วทุ่ง จากมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ไทย MOOC การศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ในรายวิชาการให้คำปรึกษาในงาน เพื่อพัฒนาคนไทยให้ก้าวทันโลกที่ไม่หยุดนิ่ง เป็นการขยายโอกาสทางการเรียนรู้ของคนไทยค่ะ รายวิชานี้ท่านจะได้ศึกษาเกี่ยวกับหลักการและกระบวนการให้คำปรึกษาในงาน ความสำคัญและประโยชน์ของการให้คำปรึกษาในงาน ต่อการพัฒนาผลการปฏิบัติงานของบุคลากร บทบาทของหัวหน้างานและผู้เกี่ยวข้องกับการให้คำปรึกษาในงาน เทคนิคการให้คำปรึกษาในงาน ทั้งแบบรายบุคคลและแบบกลุ่ม รวมทั้งการประเมินความสำเร็จในการให้คำปรึกษาในงาน วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้ท่านได้เข้าใจบทบาทของหัวหน้างานและผู้เกี่ยวข้องกับการให้คำปรึกษาในงาน ท่านสามารถเลือกใช้เทคนิคการให้คำปรึกษาในงานแบบรายบุคคลและแบบกลุ่มได้ เพื่อการพัฒนางานของท่านได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็ประสิทธิผลค่ะ เนื้อหาการเรียนรู้ของวิชานี้จะแบ่งออกเป็น ห้า ตอนนะคะ โดยเนื้อหาแต่ละตอนจะมีความเป็นอิสระต่อกัน ท่านสามารถที่จะเลือกเรียนเนื้อหาตามหัวข้อเรื่องที่ท่านสนใจก่อนหลังได้ การเรียนเนี่ยท่านสามารถที่จะเรียนผ่านสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอ เอกสารอ่านประกอบ แหล่งเรียนรู้ รวมถึงการทำกิจกรรม การอภิปรายร่วมกับผู้สอนและเพื่อนนะคะจะช่วยทำให้ท่านเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็ทำงานร่วมกันบนระบบ ท่านสามารถส่งผลงานการเรียนและประเมินผลจากแบบทดสอบผ่านระบบได้ทันทีเลยค่ะ โดยที่ท่านเลือกศึกษาได้ไม่จำกัดเวลาและสถานที่ แล้วก็ยังสามารถกลับมาทบทวนเนื้อหาทุกส่วนได้ตามต้องการนะคะ ในการเรียนออนไลน์แบบเปิดนี้เนี่ยท่านจะต้องทำแบบทดสอบก่อนเรียน แล้วจึงจะสามารถเข้าไปศึกษาเนื้อหาตามที่กำหนดได้ แล้วก็เมื่อท่านศึกษาเนื้อหาครบถ้วนแล้ว ท่านจะต้องทำแบบทดสอบหลังเรียน เพื่อประเมินผลการเรียนรู้ ซึ่งอันนี้เป็นเกณฑ์นะคะของรายวิชาที่กำหนดไว้ค่ะ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่ารายวิชาการให้คำปรึกษาในงานนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่าน ทั้งด้านการเรียน การทำงาน และก็การใช้ชีวิตประจำวันไม่มากก็น้อยนะคะ สวัสดีค่ะ